พฤติกรรมทั้งหมดนี้ไม่ควรทำตามเป็นชีวิตจริงเด็ดขาด
คุณยายจะไปไหนอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะเริ่มแล้วเหรอสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่เกม destroy grandma วิธีการเล่นคือสองฝ่าย ได้ทำภารกิจส่วนเราคือเด็กเปรตที่จะมาจัดการคุณยาย <laughs> คุณยายอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนโอ้สวัสดีค่ะคุณยาย จะไปไหนโอ้ยไม่โดน ตายมาโอ้โหโดนแล้วไงเอาไปโดนเตะอีกอ่ะเอาไปนะอ้าว ยาย ไม่โดน กูชอบเสียงวะ มา มีดอิโต้ มานี่เอามีดอิโต้มา มีดอิโต้ จะไปไหน ไม่โดนยังไง โอ้โหคุณยายเผาโอ้ my god จังน่ากลัวมาก ฉันต้องหาของคุณยายเลยมากคุณยายทำภารกิจเสร็จแล้ว เฮ้ย พวกคนไหนไปไหนไปช่วยกันจัดการคุณยายล่ะ ใช่อย่างหนึ่งทุกคนอย่าหาทำตามในชีวิตจริงเด็ดขาดไม่นั้นคุณได้โดนตำรวจจับเข้าสถานพินิจแน่ๆ อย่าเตะเพื่อนผมไม่ได้ คุณยายโจอี้คุณยายโจอี้ใจเย็นครับไปกันหน่อย ใครมันวางระเบิดซีโฟ ใครวาง ไอ้ที่ใครมันวางน้อยหน่าวันนั้นน่ะ คุณยาย หนูเอาหินมาฝาก เอา ช่วยกันหน่อย ช่วยกันตบคุณยายหน่อย มาคุณยายมา อุ้ยไม่โดนไม่โดน คุณยายจะจุกเก่งเกินไปแล้วนะ ยายจะไปไหน คุณยายถืออะไรหรอโอ้ โดนเต็มหัวไปเลยคุณยาย เฮ้ย มาน้ำร้อน อันนี้มันต้องเล่นของร้อนฮะ ไม่โดน อย่างวะเนี่ย ไม่เห็นว่าเรามือว่าวแค่ไหน ปาระเบิด วางระเบิดC4 ดิใครได้ไปเอาน้อยหนาทีถ้าไม่มีใครเอาน้อยหนากูเอาเองก็ได้ ทำไมระเบิดไม่ทำงานวะ ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดพังระเบิดจริง มาคุณยายมา โอ้ย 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 เอ้ยช่วยกันดี เออ ตายสิ มา สับสับสับ มา เอาพวกเราวันใส่หัวคุณยายดิโอ้ไม่โดนเหรอ เอ้ยเอ้ย ระเบิด ไอ้เหี้ยเอาไปไม่ได้ เพื่อนช่วยกันหน่อยดิป่านนี้เควสของคุณยายเสร็จทั้งหมดแล้วมั้งป่านเนี้ย อะไรมันนั่นน่ะนั่นอะไรนั่นน่ะกับแดกเหรอฮู้ ลืมไปว่าในเกมนี้มันเอาของออกมาได้ดีหว่า กูลืมได้ไงวะเนี่ย แล้วเสียงที่อะไรมาอีกวะเนี่ย มา คุณยายไปไหนคุณยายมาคุยกันต่อต่อตัวมา ไม่โดนโอ้ย ตายสิ เราต้องฆ่าคุณยายเอ้ยจะไปรุมสกรรมอะไรตรงนั้น เอ้ยคุณยายไม่มีใครไม่มีใครไม่มีใครคุณยาย ของอยู่ไหนวะของไม่อยู่ไหนเออนี่ในครัว เฮ้ยช่วยกันฆ่าหน่อยนี่คุณยายไม่เหลือ4ควีเดียว เฮ้ยเราต้องเป็นให้มันเป็นไปแบบนี้ไม่ได้ เราต้อง อุ้ยเฮ้ยอะ เฮ้ยแพ้ ตายสิ เอาวิธีการเล่นแบบนี้ดูก่อน รอนรอนรอนอะไร รอนอาปะเตมึงดิ โอเค เรากลับมา อยู่ในทางของเราดีกว่า โอเค โหวตร้านอาหารเหมือนเดิม เราต้องชนะ เราต้องชนะ เราต้องเก็ตเขียวคุณยายให้ได้ เราเป็นคุณยาย เราไม่อยากเป็นคุณยายครับ กูไม่อยากเป็นคุณยาย ตายสิ ตาย เฮ้ยเฮ้ยเด็กเป็ด เป็ด เด็กๆโยนกันไปตรงไหนวะนั่นน่ะทำไมดูไม่เป็นทิศเป็นทางเลยวะ <laughs> ไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ เฮ้ย โอเค ไม่มีใครเห็นอะไรเลยเหรอ โอ้โห อันนี้ก็เสร็จหมูสิเสร็จยาสิอันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเด็กเป็ดเห็นนะเป็ดเด็กเป็ด คิดจะใช้ซ่อมนั่นเหรอ เดอ ยา เขาใช้ยากันยังไงนะไม่โดน ไม่โดน ไปไกลๆ ไปไกลๆเด็กเป็ด ไปไกลๆ เร็วเข้า เร็วเข้า โอ้ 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 ชนะ ชนะแล้ว เย้ อันนี้สิ เตะเตะเตะ ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะฮะ ไปต่อ ไปต่อ ทำแบบเดิมเหรอได้ เราจะไม่ยอมจะกลัวเราจะสามารถชนะแบบเปรตนี้ได้ในแบบให้เป็นเด็กเปรตจริงๆนะ อ่ะ ไม่เป็นต่อ คุณดีคนหญิง ได้ โอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะคุณยาย น่ากลัวจังน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจังเลย คุณยายแบบไม่รับน้ำร้อน ไม่ตาย ทีมันมาถึงก็รู้สึกได้ถึงรางไม่ดีเลยวะ มา อาวุธลับออกมา เวลายังมี ถ้วยสำรองอยู่ คุณยายอยู่ไหนนะนั่นแหละคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยายเอาน้ำร้อนไปหน่อย แบบนี้สิ เบื่อแมนนายฮิตบอกใหญ่จังเลยวะ มาผมไม่ยอมไม่ยอม เฮ้ยช่วยหน่อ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 ยกูไม่อยากโดนกระทืบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วบอกอยู่แล้ว คุณยายอยู่ข้างล่างโอ้โห เหี้ยคุณยายอยู่ข้างล่าง คุณยายดักเฝ้าเลย ก้อนหินก้อนหินก้อนหินหินหินอยู่ไหนมานี่คุณยายผมหนูเอาหินมาให้ ไปลุยนี่แน่เอาหินทุบไปซะ คุณยายคุณยายติดอยู่ตรงล่างแล้วตะลุมกระทืบ ช่อนนั้นมันมีให้กับเด็ก ไม่ใช่ผู้ใหญ่ อาจจะจัดการคุณยายเพราะคุณยายทำให้เรานั้นกวาด ไม่ เพราะคุณยายนั้นทำให้เรานั้นต้องลำบากคุณยายทำให้เราไม่ได้หลับไม่ได้นอน เราวัดมาจะมาล้างแค้นคุณยาย รับไปซะอุ้ยไม่โดน เพื่อนเอาดีๆเพื่อน เพื่อนอยู่ข้างล่างเพื่อน เดือ ซ่อมไปละ กูขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษ ให้ตายสิ คุณยาย คุณยาย มา มามามา มา นี่นะจะเล่นแบบคุณยายจะนี้เอาเล่นคุณยายจะนี้ คุณยายติด เสร็จงานเสร็จดีแบบเนี้ยเสร็จ อุ้ยคุณยายเตะเดี๋ยวเตะก่อนดีกว่า นี่ไง มาคุณยาย คุณยายกินน้อยหน่าไหม ไอ้ เหี้ยกูได้สำราญมาจากไหนวะ ได้สำราญมาจากไหนวะ เดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง เอาขวดน้ำเนี่ยเพื่อนไปกันไปดูกิจกรรมคุณยายกัน มึงโยนหาภาษีมึงเหรอไม่ได้อยู่เพื่อนมันเลยโยนนี่หว่า เอากูใครโยนวะ มา อย่าพักกูเพื่อนอย่าพักกู กูขึ้นแล้วขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบไม่ได้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้ว เดี๋ยวจาน คุณยายแพ้แน่คุณยายไม่สามารถทำภารกิจได้เพราะคุณยายติดอยู่ในหลุม หลุมไว้สำหรับคนที่เป็นเด็ก ไม่ได้ผู้ใหญ่โอ้ไม่เพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง คุณยายคิดในใจว่าเอ้ยกูตายแน่ๆกูตายแน่ๆ จำเอาไว้นะทุกคน ถ้าติดหลุมในเกมนี้เมื่อไหร่ จบ ทันที คุณจะโดนสกรรมรุมสกรรมแบบที่เห็นตะกี้นี้ เร็ว ถึงแม้คุณจะพยายามกวาดเด็กออกไปสักแค่ไหนกัน เด็กมันก็ชนะเอาคุณยายคือตื่นขึ้นมาเร็วช่วยด้วยไม่เป็นไรคุณยายยังเหลือแค่หนึ่งหัวใจ ไปหาอาวุธเร็ว คุณยายคิดในใจว่า คุณออกมาเล่นสักทีเด็กปีได้เวลานั่งเคน จะไปไหน คุณยายไม่ได้กินก็หรอกเพื่อนโยนเลย คุณยายเหลือแค่ชีวิตสุดท้ายแล้ว อย่าให้คุณยายได้ทำภารกิจ ไม่โดนอีกโดนไม่โดนอีก มา แต่กู headshot ให้ มันตายไปเด แต่อีกจะได้ เอาแต่คิด กูเป็น MVP กูเป็น MVP จำมาไว้ MVP ของรอบตะกี้นี้ ไม่เอาอะไม่เอา skin คุณยายแล้ว คือใครจะได้เป็นไหนกี้กูไม่น่าดูเลย คนเดิม คนเดิม คนนี้อีกแล้วอ่ะใช่หรือเปล่าวะใช่คนนั้นหรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละ หากจะไม่ผิดนะ เก็บกุญแจก่อนเก็บกุญแจเพื่อความ OP มาแล้วต้องหากุญแจก่อนเพราะกุญแจนี้จะ สามารถเปิดก่อนได้ มันจะมีสถานที่เราต้องใช้กุญแจซึ่งของข้างในมันจะแรงชิบหาย เราอยากจะได้ RPG แต่กุญแจก่อน ข้างในนี้จะต้องมีสิ่งที่ OP ที่รุนแรงแน่ๆเพราะมันไม่น่าให้เราเก็บตั้งประมาณ5กุญแจหรอก มาสุดท้ายคือจะสุดท้ายละ เฮ้ยหยุดคุณยายดิเฮ้ย เราจะปล่อยให้คุณยายทำภารกิจแบบนั้นไม่ได้ บาซูก้า yes มาคุณยายคุณเอาบาซูก้ามาฝาก คุณยายอยู่ไหนเออไม่มีใครไปอยู่คุณยายเลยเหรอวะ เฮ้ย คุณยายไปไหนคุณยายอยู่ไหน คุณยายอยู่ไหนก่อน อู้ เมื่อกี้เสียอะไรวะเนี่ย เพื่อน มา บาซูก้าไปไหน เออ แล้วมาขัดขวาง คุณเตะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ไม่โดน ไม่โดนภาษาอะไรมึงวะนั่น มา เราขอมาช่วยแล้ว ก้อนหินหินบักหินมาเดอะล็อก แต่ต้องมาแล้วคุณยายออกมานี่ไงคุณยายโดนหน้าต่างมาเหรอวะ โดนฮะ เสร็จ ลูกบอล เร็วเพื่อนเพื่อน คุณยาย เพื่อนโดนเผาคุณยายโดนเผาคุณยายโดนเผา คุณยายโดนมอลตอฟเผา ไป ลุย สิ เรามาล้างแค้นคุณยายเพราะคุณยายนั้นทำให้เราไม่อยากจะกินผักขมอีกแล้ว เราเกลียดผักขม แถมให้ใช้ยาไปถอนยาอีก เรา ไม่อยากทำเราขี้เกียจ ยา เราขี้เกียจ คุณยายต้องรับสิ่งที่ควรจะได้ทำ คุณยายควรได้รับสิ่งที่เราที่ต้องรับ คุณยายใช้เราเยอะเกินไป ถ้าเทียบตามกฎหมาย กุญแจก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแน่ ใครมันปล่อยคนในทางและจิตวะเนี่ย น่าต่อมาด่านเดิมอีกแล้ว เวลาไม่ต้องเอาหัวเราะที่ชั่วร้ายมาด้วยวะ ฮะ เดี๋ยวต้องเก็บกุญแจไปเอาบาซูก้า อาวุธบาซูก้าปืนบาซูก้าเลยนะปืนบาซูก้าเลยนะ แล้วคุณยายทำอะไรตะกี้เนี่ยใคร มึงแย่งกุญแจกูนี่นะ กูจะเปิดเอาบาซูก้าโอ้ขอบคุณเพื่อน มาเปิดมาทุกคนเพื่อนเดี๋ยวเต็มตัวเอาบาซูก้าเลยนะตั้งแต่เด็ก นั่นสิเอามาบาซูก้า Friendship is magic พลังมิตรภาพปะทะคุณยาย โอ้โหโอ้โห อนุภาพรุนแรง เฮ้ยกูบอกแล้วเลยเมื่อกี้อ่ะให้กูมาทำภารกิจ อุ้ย มา ก้อนหินมา โอ้ เฮ้ย ติดเพื่อนกูเหรอ กุญแจกุญแจ เพื่อนพังเข้ามาเลยเพื่อน ยายหายยายหายไปไหน ยายหายอยู่ด้านนอกแน่เลยวะ กูติดอะไรเนี่ย ติดท่อเป๋ดิอ่ะ รุมกระทืบ กระทืบไอ้ปากหา โดนไปซะเป็นมันก็จะสั่นไปเลย ได้สิ เห็นบัชเห็นบัช ทำไมเพื่อน ของเนี่ยนี่จะ ทำอะไรยายได้วะ โอ้ใครมันปล่อยแล้วจะหลุดไว้ตรงนั้นวะนั่นน่ะ ปาก็ไม่โดนอีก เดี๋ยวกูจะสอนลูกน้อยวิธีการยิงที่ถูกต้องมาทำยังไง เอาเปลี่ยนเราเหมือนกันนี่หว่า นี่แน่ damage ทำไม damage มันน้อยจังเลยวะ ไปทุกคนลุยไปหาอาวุธคุณยาจะชนะแล้ว โอ้โห เฮ้ยทำไมกูปีนขึ้นไม่ได้ มาละ คุณยายจะชนะแล้ว โอ้ยแพ้ทีมแพ้ ทีมแพ้ ทีมแพ้คำเดียวทีมแพ้ ทุกแนวทีมแพ้ แพ้จบ จบเกม ตายสิ รอบสุดท้าย สุดท้ายแล้วของคลิปนี้ มา ไปทุกคน แก้วแก้วแก้วเอาแก้วมา ป้าของคุณยายได้ประเด็นอ่ะ โอ้ไม่โดนอีก อะไรเรื่องคุณยายรอบนี้มีแค่100เอง โอ้ย โอ้ย โดดขึ้นมาดิ อีเด็กหญิง ทำไมไม่ดูนี่ มึงก็แย่งกุญแจกู ปะค่ะ มา เดี๋ยวมาเปิดตรงนั้นกัน ปล่อยให้เพื่อนนมสกรรมคุณยายไปก่อนฮะ อาจจะมาทำการ เปิดตรงนี้ อีกสองอันสองอันสองอันเพื่อนเอากุญแจมาเปิดตรงนี้ที เพื่อนไม่ช่วยกูอีกเพื่อนไม่ช่วยกูอีก อ้าว เกมจบแล้ว อ้าวคุณยาย reset ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งเพื่อไปกำลังใจของช่องนี้ด้วย ลาก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย See ya เจอกันคลิปหน้า บาย